เมื่อเด็กผู้หญิงน่าสงสารถูกตามล่าจากกลุ่มคนประหลาด เธอเลยมาขอให้แดนนี่ที่เป็นผู้รอดชีวิตจากโรงแรมนรกให้ช่วย เขาจะทำยังไง ติดตามรับฟังได้ใน Doctor Sleep ก่อนจะไปรับชมสปอย ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แค่คนละ1ไลค์1แชร์ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปแล้วแหละครับ เรื่องเปิดมาที่ครอบครัวหนึ่งกำลังตั้งแคมป์อยู่ที่ฟลอริดาในปี 1980 เด็กคนหนึ่งเธอชื่อไวโอเลตเธอก็ได้ไปเดินเล่น แล้วเจอเข้ากับผู้หญิงใส่หมวก เธอชื่อโรส เธอหลอกล่อไวโอเลตให้เข้าใกล้โดยการแสดงมายากลให้เธอดู แต่อยู่ๆก็มีกลุ่มคนโผล่ขึ้นมา โรสก็บอกว่านั่นคือเพื่อนของเธอเอง ไวโอเลตที่เริ่มกลัวก็จะขอตัวกลับไปหาแม่ แต่โรสก็ดึงแขนเธอไว้ แล้วจากนั้นพวกเขาก็มารุมที่ไวโอเลตและกินวิญญาณของเธอ จากนั้นภาพจะตัดไปที่โรงแรมโอเวอร์ลุก ด็อกหรือแดนนี่กำลังปั่นรถของเล่นของเขาผ่านมาที่ห้อง 237 แล้วอยู่ๆพอเขามองขึ้นไป ประตูก็เปิดแล้วก็มีผีผู้หญิงเดินออกมา และแดนนี่ก็ได้ตื่น เพราะมันเป็นแค่ความฝัน แต่พอเขาเดินไปที่ห้องน้ำในบ้าน เขาก็เจอกับผีผู้หญิงตัวเดิมที่ตามเขามาจากโรงแรม เขาตกใจมากเลยรีบปิดประตู แต่แม่ของเขาก็เข้ามาปลอบ ตั้งแต่กลับจากที่โรงแรมโอเวอร์ลุกแดนนี่ก็ไม่พูดกับแม่อีกเลย วันต่อมาแดนนี่ก็ได้มานั่งที่ริมทะเล แล้วเจอเข้ากับฮาโลแลนด์ที่น่าจะตายไปแล้วจากเหตุการณ์ในโรงแรมโอเวอร์ลุกเขาได้มาถามกับแดนนี่ว่าจะใช้ชีวิตด้วยความกลัวต่อไปแบบนี้อย่างนั้นเหรอ แต่แดนนี่ก็บอกว่าความสามารถของเขามันยิ่งใหญ่เกินไป แล้วเขาก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ เขาสัมผัสพวกผีที่อยู่ในโรงแรมได้ตลอด รวมถึงตัวอื่นๆด้วยฮาโลแรนเอากล่องกับดอกไม้มาอันหนึ่งแล้วบอกให้เขารับรู้ถึงมัน สัมผัสมันทั้งข้างนอกและข้างใน เขาอยากให้แดนนี่สร้างกล่องนี้ในความคิดของเขา แล้วพอผีพวกนั้นโผล่มาแดนนี่ก็จะพร้อม จากนั้นเวนดี้ก็รีบวิ่งไปเรียกแดนนี่ฮัลโลแรนก็หายไป เพราะจริงๆแล้วเขาก็คือวิญญาณที่แดนนี่เห็นนั่นเอง ตอนนี้มีข่าวเด็กหายตัวไปเยอะมากทำให้เวนดี้เป็นห่วงลูกของเธอ ในคืนหนึ่งที่กำลังนั่งดูทีวีอยู่แดนนี่ตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ และเดินไปที่ห้องน้ำแล้วก็เจอกับผีผู้หญิงจากห้อง 237 ที่โผล่มาอีก แต่รอบนี้แดนนี่เดินตรงเข้าไปหามัน และปิดประตูห้องน้ำจากนั้นก็มีเสียงร้องสลับกับภาพในหัวของแดนนี่ที่สร้างกล่องใบใหญ่ขึ้นมาแล้วปิดมันลงแดนนี่เดินออกมาจากห้องน้ำแล้วกลับไปหาแม่เวนดี้ก็ถามว่าทุกอย่างโอเคไหมแดนนี่ก็ตอบมาว่าใช่ทุกอย่างโอเค ตัดภาพไปที่ปี 2011 ตอนนี้แดนนี่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วเขาก็ใช้ชีวิตผิดทาง จนติดเหล้าและยาเสพติด และเหตุผลที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่อที่จะทำให้ตัวเองไร้สติตลอดเวลา เพื่อกดพลัง Shining ของตัวเองให้ต่ำลง เขาจะได้สัมผัสถึงผีร รอบๆตัวได้น้อยลง แต่วิญญาณของฮัลโลแรนก็ยังตามอยู่รอบๆตัวของแดนนี่ เพราะเขาเป็นห่วงแดนนี่มาก และพยายามสอนแดนนี่ในหลาย ๆ เรื่องจากนั้นภาพก็ตัดไปที่ลองไอแลนด์นิวยอร์ก มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อแอนดี้ เธอได้หลอกให้ผู้ชายมาหา แล้วขโมยเงินของเขา ก่อนจะใช้ Shining ของเธอสะกดจิตให้เขาหลับ และใช้มีดกรีดที่ใบหน้า ก่อนที่จะสะกดจิตเขาอีกรอบ ให้ทุกข์ทรมานเหมือนตายทั้งเป็น และทั้งหมดก็ถูกโรสและแดดดี้จับตามองอยู่ พอแอนดี้เดินออกมา โรสก็ตามมาและชวนเธอเข้ากลุ่ม ตัดมาที่ครอบครัวหนึ่ง พวกเขาก็กำลังจะจัดงานวันเกิดให้ลูกสาวที่ชื่อแอบราโดยมีนักมายากลมาแสดงโชว์ให้เธอดู นักมายากลได้แสดงโชว์ที่เอาช้อนมาติดที่หน้าและมือ แต่มันก็ไม่ตก แอบราก็บอกว่าเธอก็สามารถทำแบบนั้นได้ แล้วพวกเขาก็หัวเราะกัน แต่หลังจากจัดงานเสร็จพ่อแม่ของแอบราก็เดินเข้ามาในบ้าน แล้วเจอกับช้อนที่ติดอยู่เต็มเพดานเต็มไปหมด จากนั้นพวกเขาก็มองที่เด็กผู้หญิง แล้วช้อนก็ร่วงลงมา นั่นทำให้แดนนี่สะดุ้งตื่น ตอนที่เขากำลังหลับอยู่ในรถ ตอนนี้เขาได้เดินทางมาถึงนิวแฮมเชียร์ เขาได้ออกมาตามหาแรงบันดาลใจ เพื่อจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วได้มาเจอกับเพื่อนเก่าที่ชื่อบิลลี่ ที่ให้ที่พักกับแดนนี่เพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ทางฝั่งของโรสและกลุ่มของเธอก็ได้ทำพิธีต้อนรับแอนดี้ด้วยการให้เธอกินจิตวิญญาณของเด็กที่มีพลัง Shining รุนแรง โรสบอกว่าการทำแบบนี้จะทำให้ยืดอายุและเพิ่มพลัง Shining ของพวกเธออีกด้วย ตัดภาพมาที่แดนนี่ เขาตื่นมากลางดึก เพราะว่ามีวิญญาณของหญิงสาวที่เขาเคยไปนอนด้วยตามหาเขา แล้วบอกว่ายังไม่มีใครตามหาศพของเธอเจอทำให้แดนนี่ตกใจมาก วันต่อมาแดนนี่ได้เข้าโครงการบำบัดยาเสพติดและเหล้าของเขา แดนนี่ได้เจอกับหมอแล้วทักไปว่า นาฬิกาของหมอที่หายไป อยู่ในห้องน้ำของโรงพยาบาล ในห้องของเด็กที่เป็นโรคกระดูก แล้ววันต่อมาหมอก็ได้เรียกแดนนี่เข้ามาคุย แล้วบอกว่าเขามีความสามารถพิเศษเลยอยากให้เขามาทำงานด้วยกัน มันเป็นงานดูแลผู้ป่วย ในตอนกลางคืนก็มีผู้ป่วยที่มีอาการหนัก แล้วเริ่มเห็นภาพหลอน เขาไม่สามารถนอนหลับอย่างสงบได้ แดนนี่เลยเข้าไป และใช้พลัง Shining ของเขาค่อยๆ ปลอบผู้ป่วยทำให้ผู้ป่วยคนนั้นหันมาขอบคุณแดนนี่ แล้วเรียกเขาว่า Doctor Sleep ก่อนจะตายอย่างสงบ พอเขากลับมาที่ห้อง เขาก็เห็นกระดานดำในห้อง มีตัวอักษรเขียนว่าสวัสดีอยู่ แดนนี่เลยไปเขียนตอบ และข้อความนั้นก็ถูกส่งมาจากแอบรานั่นเอง เธอเป็นเด็กหญิงที่มีพลัง Shining แข็งแกร่งกว่าแดนนี่หลายเท่า จากนั้นเวลาก็ผ่านไป 8 ปี ตอนนี้แดนนี่กลายเป็นคนใหม่ เขาเลิกเหล้าและยาเสพติดได้แล้ว แต่ยังคงทำหน้าที่ Doctor Sleep เพื่อส่งผู้ป่วยระยะสุดท้ายอยู่ด้วย และแดนนี่ก็เขียนข้อความคุยกับแอบรามาตลอด เหมือนกับเป็นเพื่อนทางไกล ทางฝั่งของพวกโรสก็เริ่มมีวิญญาณของเด็กน้อยลงทุกวัน พวกเขาเลยต้องมองหาวิญญาณใหม่ๆ วันต่อมาพวกเขาก็ได้เจอกับเด็กคนหนึ่งที่มีพลัง Shining เลยลักพาตัวเขาไปดูดวิญญาณอย่างทรมานจนตาย และทุกอย่างที่พวกเขาทำแอบรารับรู้ได้หมด เธอเลยส่งข้อความมาหาแดนนี่ เป็นคำว่า Red Rum ที่อ่านกลับหลังว่า Murder หรือฆาตกรรม เหมือนตอนที่โทนี่ทำในโรงแรมโอเวอร์ลุกแดนนี่เลยถามกลับว่าใคร แอบบ้าก็บอกว่าเด็กเบสบอล ทางฝั่งโรสก็รับรู้ถึงการมีอยู่ของแอบราเหมือนกัน พวกเขาเลยเริ่มวางแผนที่จะไปเอาวิญญาณของเธอมา ทางแอบราก็ใช้ Shining ของเธอ ตามหาตำแหน่งของพวกโรสจนเจอ แต่โรสก็รู้ทัน และพยายามดึงวิญญาณเธอมา แต่ Shining ของโรสที่กินวิญญาณมามากมาย ก็สู้พลัง Shining ของแอบราไม่ได้เลย วันต่อมาแอบราก็มาหาแดนนี่ที่กำลังทำงานอยู่ และถามเขาเกี่ยวกับพลังที่เธอมี แดนนี่เลยเล่าเรื่องตอนเด็กของเขาให้เธอฟัง แอบราเลยขอร้องให้แดนนี่ช่วยตามหาคนกลุ่มนี้ และเอาศพของเด็กพวกนั้นกลับคืนมาให้ครอบครัว แต่แดนนี่ก็ปฏิเสธ และบอกให้เธอกลับบ้านไป ในตอนกลางคืนแดนนี่ก็สัมผัสได้ว่ามีผีอยู่ในห้องของเขา เขาเลยใช้ Shining เปิดกล่อง และเราจะได้เห็นว่าแดนนี่ได้ใช้ Shining ของเขาขังผีไว้หลายตัวแล้วในนั้น แต่ผีที่โผล่มาก็คือฮาโลแรน เขามาบอกให้แดนนี่ไปช่วยเด็กคนนั้น ทางฝั่งโรสก็ใช้ Shining ของเธอเข้ามาในจิตของแอบราแต่มันก็เป็นแผนที่เธอวางไว้ โรสโดนแอบราสวนกลับจนต้องหนีไป แอบราก็ส่งข้อความมาบอกแดนนี่ว่าเธอสู้โรสได้ แต่แดนนี่ก็เป็นห่วงเธอ เพราะเธออาจจะโดนตามล่าจากพวกมันทั้งหมด แดนนี่เลยไปหาบิลลี่ และขอร้องให้เขาตามไปช่วยหาศพเด็กที่ถูกฆ่าแทนแอบรา ระหว่างทางแอบราก็ได้ใช้ Shining ของเธอ สื่อสารกับแดนนี่เพื่อบอกตำแหน่งของศพที่ถูกฝังอยู่ พอแดนนี่กับบิลลี่มาถึง พวกเขาก็เริ่มขุดแล้วเจอกับศพทันที วันต่อมาแดนนี่และบิลลี่ก็ได้ขับรถมาที่บ้านของแอบรา แต่พ่อของเธอก็ไม่ไว้ใจเขา และพยายามจะทำร้ายแดนนี่ แต่แอบราก็ใช้ Shining ของเธอ บอกถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่มีกลุ่มคนพยายามจะฆ่าเธอ เหมือนที่พวกเขาเคยฆ่าเด็กเบสบอล พ่อของเธอเลยยอมคุยกับแดนนี่ เขาก็ได้เอาถุงมือเบสบอลจากศพเด็กคนนั้นมาให้แอบรา เพื่อให้เธอใช้ Shining ค้นหาตำแหน่ง จากนั้นพวกเขาก็วางแผนเพื่อจับพวกโรส โดยแอบราต้องเป็นเหยื่อล่อ จากนั้นแดนนี่ก็ขับรถพาเธอมาที่ป่า และเขากับบิลลี่ก็ไปดักซุ่มรอจังหวะ พอพวกมันมาถึงก็เดินเข้ามาหาแอบราและฉีดยาสลบใส่เธอ แต่พอรู้ตัวอีกทีมันก็เป็นแค่ตุ๊กตาหมี เพราะแอบราได้สลับตัวเธอมาที่บ้าน และหลังจากนั้นแดนนี่กับบิลลี่ก็ออกมาไล่ยิงพวกมันจนตายไปทีละคน แอนดี้ก็เข้ามาใช้ Shining ของเธอสั่งให้แดนนี่หลับแล้วจะยิงเขา แต่บิลลี่ก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน เขายิงแอนดี้จนตาย แต่เธอก็ใช้พลังในวินาทีสุดท้าย สั่งให้บิลลี่ฆ่าตัวตายต่อหน้าแดนนี่ แอบราก็บอกแดนนี่ว่ามีคนหนึ่งหายไป และมือขวาของโรสก็มาโผล่ที่บ้านของแอบราและจับตัวเธอไปได้ แดนนี่กลับมาที่ห้อง และพยายามใช้พลังจนเข้าไปสิงร่างของแอบราที่ถูกจับไว้ แดนนี่ใช้พลังทำให้รถคว่ำและมือขวาของโรสก็ตายไป โรสที่โกรธมาก เธอเลยเอาวิญญาณเด็กที่สะสมมาทั้งหมดกินเข้าไป และออกล่าแอบราทันที แดนนี่ได้ขับรถมารับแอบราและพาเธอหนีไป แดนนี่บอกว่าถ้าเราเอาชนะโรสไม่ได้ เราก็ต้องหาอะไรสักอย่างที่หิวโหยวิญญาณมากกว่าโรส เพื่อที่จะได้จัดการเธอแทนพวกเขา แดนนี่ได้พาแอบรามาที่โรงแรมโอเวอร์ลุกเขาได้เข้าไปข้างในคนเดียว เพื่อเปิดโรงแรมให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง บรรยากาศในโรงแรมมีแต่ความมืดและความน่ากลัว แดนนี่ได้เดินกลับไปที่ห้องเก่าของเขา ที่พ่อเคยใช้ขวานฟันประตู แล้วเขาก็เจอกับคำว่า Red Rum ที่ตัวเขาเองในร่างโทนี่เคยเขียนไว้ จากนั้นแดนนี่ก็เดินไปที่บาร์แล้วเจอเข้ากับบาร์เทนเดอร์คนหนึ่ง ซึ่งเขาก็คือแจ็คพ่อของแดนนี่นั่นเอง เขาบอกกับแดนนี่ว่าเขาไม่รู้ว่าทุกคนหายไปไหนกันหมด และพยายามจะล่อลวงให้แดนนี่ดื่มเหล้าแต่แดนนี่ก็ปฏิเสธ จากนั้นแอบราก็บอกแดนนี่ว่าโรสกำลังจะมาถึงแล้ว พอโรสตามเข้ามา เธอก็เดินเข้าไปในโรงแรม แล้วเจอเข้ากับลิฟต์สีแดง และมีทะเลเลือดไหลออกมา จากนั้นโรสก็เดินเข้ามาเจอกับแดนนี่และแอบรา แดนนี่เลยใช้พลังดึงโรสเข้าไปในเขาวงกตและสร้างแอบราตัวปลอมขึ้นมา แต่เธอก็รู้ทันและออกมาได้ โรสเข้ามาจัดการดูดวิญญาณของแดนนี่ แต่เธอก็เจอหีบอยู่หลายใบ เลยสงสัยว่าแดนนี่ซ่อนสิ่งพิเศษอะไรไว้ แดนนี่เลยบอกว่าพวกมันไม่ได้พิเศษ แต่พวกมันกำลังหิว จากนั้นแดนนี่ก็ปลดล็อกหีบทุกใบออกมาทำให้วิญญาณผีจากโรงแรมโอเวอร์ลุกที่เขาเคยขังเอาไว้โผล่ออกมา และฆ่าโรสจนตายไป แต่ตัวของแดนนี่ก็ถูกพวกวิญญาณรุมไปด้วย ตัวเขาได้ถูกสิงโดยโรงแรมโอเวอร์ลุกทำให้ตอนนี้แดนนี่กลายเป็นเหมือนพ่อของเขา และตามไล่ล่าแอบราทางฝั่งแอบราก็หนีมาเจอกับวิญญาณในโรงแรมหลายตัว รวมถึงแดนนี่ด้วย เขาพยายามเข้ามาทำร้ายเธอ แต่แอบราก็ได้ใช้ Shining ของเธอปลดปล่อยเขา แดนนี่ที่ได้สติก็บอกให้เธอหนีไป และตัวเขาก็พยายามไปที่ห้องหม้อน้ำเขาเปิดมันจนความดันสูงขึ้นเรื่อยๆ และโรงแรมโอเวอร์ลุกก็ระเบิดในที่สุดทำให้แดนนี่ได้ตายอยู่ในนั้น แอบราที่ออกมาได้ก็เสียใจมาก เวลาต่อมาแดนนี่ได้กลายเป็นผีที่ตามคอยสอนวิธีใช้พลังให้แอบราเหมือนที่ฮาโลแลนเคยสอนเขา และแอบราก็เริ่มฝึกใช้พลังของเธอ โดยการกักขังพวกผีไว้ในกล่องเหมือนที่แดนนี่เคยทำแล้วหนังก็จบลง